ชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในคาสิโนขนาดใหญ่พร้อมเงินปลอมมูลค่า สามสิบ ล้านดอลลาร์เขานำเงินทั้งหมดไปแลกเป็นชิปและจากนั้นก็วางชิปมูลค่า สามสิบ ล้านดอลลาร์ทั้งหมดลงบนหมายเลขเดียวคือหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เมื่อพนักงานคาสิโนเห็นการเดิมพันที่สูงขนาดนี้พวกเขาก็ตกใจและรีบแจ้งผู้จัดการทันทีผู้จัดการจึงโทรแจ้งเจ้าของคาสิโนเมื่อเจ้าของได้ยินเรื่องนี้เขาก็รู้สึกหวาดกลัวเช่นกันเพราะคิดว่าชายคนนี้อาจเข้ามาเพื่อปล้นคาสิโนทั้งคาสิโนเงียบสงัดทุกสายตาจับจ้องไปที่การเดิมพันของชายคนนั้นขณะที่วงล้อรูเล็ตกำลังหมุนเจ้าของคาสิโนก็สูบบุหรี่ด้วยความกังวลแต่ลูกบอลไม่ได้หยุดที่หมายเลข ยี่สิบเอ็ด เมื่อเห็นเช่นนั้นเจ้าของคาสิโนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือแม้จะแพ้พนันชายคนนั้นกลับยิ้มออกมาในความเป็นจริงเป้าหมายของเขาไม่ใช่การชนะเงินเขาเพียงต้องการข้ออ้างเพื่อพบกับเจ้าของคาสิโนเท่านั้นเขาเดินไปที่บาร์และสั่งเครื่องดื่มไม่นานหลังจากนั้นเจ้าของคาสิโนก็มาพบเขาด้วยตนเองและบอกว่าเครื่องดื่มทั้งหมดในวันนี้เขาเป็นเจ้ามือเจ้าของคาสิโนคิดว่าชายคนนี้ร่ำรวยมากโดยไม่รู้เลยว่าตนกำลังจะตกหลุมพรางครั้งใหญ่เมื่อทั้งสองนั่งคุยกันในห้องทำงานชายคนนั้นเปิดเผยว่าเขาได้ขโมยกระดาษพิเศษที่ใช้พิมพ์ธนบัตรจริงมาซึ่งสามารถนำไปผลิตธนบัตรปลอมได้เขาอ้างว่าสามารถพิมพ์เงินปลอมได้มากถึงมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์จากกระดาษนี้และเรียกร้องเงิน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์จากเจ้าของคาสิโนเพื่อแลกกับกระดาษดังกล่าวเจ้าของคาสิโนถามว่าทำไมเขาถึงต้องจ่ายเงินจริงเพื่อซื้อกระดาษที่ใช้พิมพ์เงินปลอมชายคนนั้นอธิบายว่าในสถานที่อย่างคาสิโนไม่มีใครตรวจสอบความถูกต้องของธนบัตรถึงอย่างนั้นเจ้าของคาสิโนก็ยังรู้สึกกลัวและปฏิเสธข้อเสนอในตอนแรกขณะที่ชายคนนั้นกำลังจะเดินจากไปเขากล่าวว่าเงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ที่เขาเพิ่งแพ้ไปนั้นก็ถูกพิมพ์จากกระดาษชนิดเดียวกันนี้เช่นกันเมื่อได้ยินเช่นนี้เจ้าของคาสิโนจึงยอมตกลงทำข้อตกลงเขานำเงิน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์มาให้เมื่อเห็นกระดาษที่บรรทุกมาเต็มรถบรรทุกเขาก็ดีใจและปิดดีลทันทีแต่ในคืนนั้นเองเมื่อเจ้าของคาสิโนกลับถึงบ้านข่าวใหญ่กำลังออกอากาศทางโทรทัศน์ว่าตำรวจได้จับกุมแก๊งผลิตเงินปลอมทั้งหมดได้แล้วและยังยึดกระดาษที่ใช้พิมพ์ธนบัตรจริงกลับคืนมาได้อีกด้วยเจ้าของคาสิโนถึงกับช็อกผ้าเช็ดตัวหลุดจากมือของเขาในตอนนั้นเองเขาจึงตระหนักได้ว่าชายคนนั้นได้หลอกเขาอย่างสิ้นเชิง